วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีวันนี้ก็ เมื่อวานนะครับไปได้จับพระใหม่มาได้มาสององค์ครับมีนี่ นะสององค์สวยๆนะครับ แหม นี่หน้าตาติดคมชัดนะครับนะ สร้อยคอกำไลนะครับดูองค์แรกก่อนนะครับวันนี้ก็คือนะครับพระกิ่งนะฮะพระกิ่งยอดธงนะพุทธโสธรนะฮะโดย พันธนาการนะครับกิ่ง กิมทองโจนะฮะนี่กิมทองโจนะครับผู้สร้าง อันนี้ขึ้นมานะครับ เราไปดูกัน นี่ยอดธงสวยๆอย่างนี้นะครับ วีดผมบอกเลยวีด จริงนะอันนี้คือทำคลิปก่อนอันนี้ดูในองค์แรกก่อนนะ เห็นไหม ดูความติดคมชัดครับเนี่ย เราก็สะท้อนนะเนี่ยเป็นขวนอย่างนี้นะฮะ ชัดเจนดูหน้าตานะครับโอ้โหดูสร้อยคอครับวิดวีดนะฮะสร้อยคอวิดวีดดู พระศกเด้งๆนะฮะพระศกเด้งๆนะฮะนี่ นะ นี่ครับ เห็นไหมนี่โลกล้องแล้วนะฮะ ยอดนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลือน้อง เป็นหล่อนะครับเป็นหล่อนะฮะเป็นหล่อพระพุทธโสธรนะครับ สวยกิฟนะครับองค์นี้สวยกิฟ บอกเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะครับหายากนะครับแบบนี้ หายากมากนะฮะหน้าตาจมูกติดคมชัดนะครับ สังคติติดคมชัดนะครับความลึกความคมนะครับพุทธศิลป์นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับพระพุทธโสธรนะฮะ พระพุทธศิลป์นี่สุดยอดนะฮะวัดศกเด้งๆนะฮะเห็นไหม เก็บบัวตูมนะครับโอ้โห เจ๋งนะครับ เป็นพระพุทธโสธรที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากนะครับตรงนี้นะฮะ เด็ สวยวีดนะครับสวยวีดตรงนี้นะฮะ สวยวีดนะครับอันนี้มีพร้อมกล่องเดิมนะครับผมรับประกันผิวเดิมนะครับรับประกัน พระแท้นะครับ เนี่ย เดิมพระแท้ครับ วันนี้ตั้มทุเรียนนนท์ก็ขอนอกสาวนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับสวัสดีครับ